การทำช่องยูทูบตอนนี้เราจำเป็นต้องผ่านกฎนะทุกคนอ่า ผู้ติดตาม หนึ่งพัน subscriber นะทุกคน ก็คือ หนึ่งพัน คน แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงในการรับชมคลิปที่ว่ามีความยาวมากกว่า หนึ่ง นาที แล้วก็ อ่า หลังจากที่เราผ่านกฎนะทุกคน เราจะเริ่มทำการอ่า สมัครก็คือเราต้องเริ่มต้น ให้ให้ทาง YouTube ตรวจสอบมันจะมี สาม ขั้นตอนนะทุกคน อันนี้ก็คือแบบเราจะมี รายละเอียดที่ต้องทำทั้งหมดอะไว้ให้แล้วในคลิปยาวนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นคลิปสั้นๆเอ่อที่จะพูดถึงภาพรวมทุกคน ก็คือขั้นตอนการตรวจสอบเขาต้องตรวจสอบเอ่อถ้าเราไม่เคยผิดกฎอะไร เราก็จะได้แบบ รับการตรวจสอบอย่างรวดเร็วนะทุกคน แล้วก็ข้อมูลอะไรแบบเนี้ย เราต้องแบบพยายามเขียนให้ตรงกันนะทุกคน แล้วเราก็จะได้ รับการตรวจสอบที่รวดเร็ว ส่วนเรื่องรายได้นะทุกคน รายได้เราอะเอ่อจะมาจากการดูคลิปนะทุกคน ก็คือถ้ามีเอ่อผู้ติดตามแล้วก็เข้ามาดู ยอดคือเอ่อยอดวิวของเราอะก็คือสำคัญสำหรับเรานะทุกคน แล้วก็คือเป็นยอดการดูแบบรายชั่วโมงอะไรพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เงินก็คือเอ่อสปอนเซอร์นะทุกคน ทั้งแบบว่าเข้ามาเป็นแบบโฆษณาเข้ามาซื้อโฆษณาของช่องเราหรือ จะเป็น จะเป็นแบบว่าเข้ามาแบบ เพื่อดีลกับช่องเราโดยตรงเอ่อเพื่อโปรโมทสินค้าอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็คือสปอนเซอร์ในช่องนั่นเองนะทุกคนก็คือรายได้ของเราก็คือสรุปได้สองอย่างก็คือจากเอ่อ ยอดวิวแล้วก็สองก็คือสปอนเซอร์นะทุกคน หรืออาจจะมีเอ่อ คือในรายละเอียดลงเข้าไปอีกก็คือโฆษณาเนี่ย การดูของเราเนี่ยจะมีโฆษณาใช่ไหมแล้วก็โฆษณาเนี้ยจะมีแบบเอ่อโฆษณาแยกย่อยแบบหลายประเภท แต่ว่าเราก็พูดชัดๆก็คือ ที่เรารายได้มาจากสองทางนั้นหนึ่งก็คือสปอนเซอร์ที่จะจ้างเราสองก็เป็นยอดวิว จำนวนการดูอะไรพวกนี้นะทุกคน โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน